ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาพาพบกับไก่ดำสามสายพันธุ์นะครับนะฮะแม่ สายพันธุ์แรกก็คือสาย พันธุ์ภูพานหนึ่งคือดำปิดปีตัวดำตัวดำแข็งดำ ดำทุกอย่างนะสีดำ ส่วนตัวสายสองก็จะเป็นขนสีขาว เนื้อตัวก็ดำ สายสามก็นี่ครับได้มาจากภูพาน ครับมาสองเอ้ยมาได้สี่ตัวเสียไปสองตัวก็เหลืออีกสองตัว ไม่รู้ว่าตัวน่าจะเป็นตัวเมียนะครับสองตัวนี้นะ เราก็จะเอามาขยายพันธุ์นะครับพี่น้อง ไก่ดำภูพานสามนี่ครับ น่าจะถึงเดือนแล้วเนาะที่เราไปรับมากันมาเนาะ เนาะถึงเดือนแล้วเนาะ เราแยกเลี้ยงต่างหากครับมาที่แรกอาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เราก็มาแยกต่างหากเนาะอนุบาลต่างหากนะครับ มันก็เริ่มแข็งแรงแล้วครับส่วนไก่ดำภูพานหนึ่งก็มาจากชาวบ้าน มะนาวของเรานะครับ เขาก็มาเลี้ยงอยู่เหมือนกัน ว่าจะเอาไปแลกเป็นภูพานสองครับ แลกเปลี่ยนกัน เพื่อการศึกษาหาความรู้ครับ เพาะพันธุ์ <coughs> วันนี้ ก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับให้มันโตกว่านี้เผื่อได้เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันนะครับภูพานสาม มีแค่สองตัวนะพี่น้อง ครับสวัสดีครับ